สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับเราก็จะมาพยากรณ์อากาศกันประจำวันนี้สำหรับวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาดูลักษณะอากาศทั่วไปพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยมีฝนบางแห่งในภาคตะวันออกสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้ก็มีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนลดลงไปด้วยส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลงโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงถึงประมาณ สอง เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวระมัดระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับฝุ่นละอองขนาดเล็กก็คือกรุงเทพมหานครมีฝุ่นละอองหมอกควันสะสมเพิ่มขึ้นเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลงพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ วันนี้ถึง ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ วันพรุ่งนี้ก็มีดังนี้เลยนะครับ ภาคเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าโดยอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสองถึงสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุดที่ สิบถึงสิบหก องศาเซลเซียสนั่นเองลมตะวันออกความเร็วที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองมาดูที่ภาคตะวันออกเมฆ ภาคตะวันออกเมฆบางส่วนกับมีหมอกมีหมอกในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากตามแนวชายฝั่งทะเลโดยอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิ เอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็วที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ยะลา และก็นราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็วที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับ ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนั่นเอง มาดูภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา สตูล อุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนั่นเอง แล้วเรามาดูกันที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑล เมฆบางส่วนกับเมฆหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม นี่ก็คือพยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้และก็ประจำวันนี้นี่เองครับผม ชอบคลิปนี้ก็กดติดตามให้เป็นกำลังใจทางช่องจะได้ไม่พลาดข่าวคราวและคลิปใหม่ๆในครั้งต่อๆไปนะครับ